เบิ่งเลยครับ เครือพี่น้องเบิ่งครับ นี่เบิ่งเลยครับ จับหน่วยเครือเดียวกันมานี่เนาะมานี่ก็มาจับหน่วยอีก สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับวันนี้มาพบพ้อกันในช่อง อัพ Channel ครับผม สำหรับพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็รบกวนได้เด้อครับพี่น้องครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ อัพ Channel ครับ สำหรับคลิปนี้ อัพ Channel ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบักแฟงครับพี่น้องครับ แฟงน้ำหยด ตอนนี้อายุก็ได้ประมาณหกสิบมื้อแล้วครับนี่ อาจจะเข้าหกสิบแล้วล่ะครับ อาจจะถึงสองเดือนแล้วพี่น้อง ก็คือ ก็เริ่มสิออกหมากออกผลหลายแล้วครับนี่เบิ่งเลยครับพี่น้องครับ อืม อันนี้ก็พันธุ์นี้ก็ค่อนข้างที่จะดกพอสมควรครับพี่น้องครับ เอาก็ ปลูกไว้นี่ประมาณบ่หลายครับพี่น้องครับประมาณสองไร่เองครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องนี่ก็ไว้สิมาฉีดยาครับมื้อนี้ ใส่ถังพายบ่ไว้แล้วเอารถไถมาฉีดแล้วครับพี่น้องครับ กำลังเฮ็ดทาง <laughs> เบิ่งเลยครับพี่น้อง นี่พาพี่น้องมาเบิ่ง <coughs> หมากก็ พอเก็บแล้วครับนี่ครับพี่น้อง กำลัง หน่วยก็กำลังใหญ่แหละครับพี่น้องครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง หน่วยหลายครับ ถ้าเก็บนี่ ก็น่าจะได้หลายอยู่ครับ ได้เป็นตันกว่าสองตันพู้นละครับนี่ ข้อดีของการปลูกแฟงก็คือปลูกง่ายครับพี่น้องครับ ปลูกง่ายเก็บได้โดน นี่นะครับคือข้อดี เราสามารถเก็บได้อีกเป็นเดือนเลยครับ แต่ว่า เวลาเก็บเราสิแพ็คขายเราได้ล้างครับพี่น้องครับนี่แหละปัญหาก็คือเราได้ล้าง นานแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็บ่ถือว่าเป็นปัญหาครับพี่น้องครับ เรา เฮ็ดกันในครอบครัวเฮ็ดกันง่ายๆครับพี่น้องครับ นี่เบิ่งเลยพี่น้อง แฟงพันธุ์นี้ดกแรงเลยครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับ เครือนี่ก็ จ่อหมาก ออกดอกออกหมากออกมาพร้อมครับพี่น้องเบิ่งครับ นี่หมากน้อย หมาก หมากบ่ขาดเลยครับพี่น้อง ก็คือ ดกแรงครับเทิงฮอร์โมนดีพี่น้อง <laughs> เราใส่สารเร่งเต็มที่แล้วครับ เพราะว่าสิให้เพิ่นจับหมากจับผลหลายๆ นี่นะครับ งามคักครับพี่น้อง อันนี้เราก็ปลูกอยู่ จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะอำเภอหนองศรีครับพี่น้องครับ หมากแฟงเขตกาฬสินธุ์มีมีบ่หลายดอกครับ <laughs> เลยพี่น้อง ใส่ท่อวางน้ำหยดวางกลางเลยครับ อืม เขี้ยก็เริ่มสิเขียวขึ้นแล้ว แต่ว่ายามมื้อเช้าผมก็ออกมาติดเครื่องสูบน้ำใส่แทบสิทุกเช้าเลยครับนี่ เช้าละสองชั่วโมง ชั่วโมงกว่า ก็ สบายครับ <laughs> แต่ว่าใส่น้ำหยดนี่มันดีหม้องมันดิน ร่องมันบ่อั่น ร่องมันบ่แก่นครับพี่น้องครับ ร่องนี่บ่มีหญ้าแต่ว่าเราใส่เฉพาะหม้องเหง้าเพิ่นอยู่ ก็เลยสบายสบายครับพี่น้อง หญ้าก็บ่เกิด ดินบ่แน่นหญ้าบ่เกิดนี่แหละพี่น้อง <laughs> ข้อดีของสายน้ำหยดครับพี่น้องครับ เบิ่งเลย นี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง จับหมากอย่างดีครับนี่ ลองเบิ่งเลยครับ พี่น้องที่สนใจอยากปลูกก็ อย่าปลูกครับมันสิอังตลาด <laughs> นี่เบิ่งเลยครับ จับหน่วยเครือเดียวกันมานี่เนาะมานี่ก็มาจับหน่วยอีกครับ ออกมา ดกคักครับพี่น้องครับนี่เอามาอีกก็มาจับหน่วยคือกันครับนี่ยอดเครือเดียวกัน บ่เป็นเครือเดียวเด้อครับพี่น้องครับ มีมีอีกหลาย อันนี้คือกันครับนี่ ยอดนี่เนาะ จับหน่วย ยับอีกก็มีหน่วย ยับมาอีกพี่ครับพี่น้องครับนี่ก็ยังมีหมากอีก ยับมาอีกครับพี่น้องพี่มีหมากอีก สี่หน่วยห้าหน่วยครับพี่น้องสี่หมาก ห้าหมาก นี่นะครับความดกของเพิ่น แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรารักษา โรคแมลงได้บ่เนาะ ถ้าเรารักษาแมลงได้นี่ เราร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องครับได้ขาย อันนี้มันก็ต้องใช้ประสบการณ์จักหน่อยครับเรื่องการใช้ยาเนาะ ก็คือ แต่ว่าเรื่องตลาดก็บ่มีปัญหาครับพี่น้องครับ ราคาอย่างต่ำก็สิประมาณห้าบาทหกบาท ก็พอดันอยู่ครับพี่น้องครับ อืมเบิ่งเลยครับพี่น้อง งามคักครับ อันนี้เราก็ใส่ปุ๋ยประมาณสามถุงครับพี่น้องครับ ใส่รอบแรก รอบแรก นี่แหละครับพี่น้องครับก็ใส่ปุ๋ย สามถุงเนาะ รอบแรก ใส่รองพื้นถุงหนึ่ง รอบสองอีกไถกลบใส่สองถุง คือ อัดให้เต็มที่เลยครับปุ๋ยนี่ครับอัดปุ๋ยหลายๆนี่เครือก็สิงามครับพี่น้อง เวลาเก็บมันเก็บได้โดน บ่ต้องไปย้านเพิ่นตายครับ ผมใส่บ่ได้ย้านตายเลยใส่อัดเข้าไปอัดเข้าไปเลยครับ คือพืชพวกนี้มันมักสารเคมีอยู่แล้วครับ งามครับครับพี่น้อง อันนี้ก็ ถอดท่อออกแล้วครับสิฉีดยา เบิ่งเลยครับ ทางนั้นมันที่แรกปลูกมันน้ำน้ำเขื่อนอยู่ไกลครับพี่น้องครับมันก็เลยบ่ค่อยได้ขึ้นพร้อมหมู่ แต่ว่าก็ยับมาอีกก็ไคจักหน่อยครับ อันนั้นก็เป็นล็อกใต้ครับประมาณ ประมาณห้าไร่นี่แหละครับพี่น้องครับห้าไร่กว่า ก็คือเราปลูกปลูกแฟงเบิดเลย เรากะสิขายใส่สงกรานต์ครับพี่น้องครับล็อกสอง กับปีนี้ก็น่าจะปลูกประมาณสามรอบเนี่ยครับสามสี่รอบ เบิ่งเลยครับ ล็อกใต้นี่กำลังแตกใบครับพี่น้อง สบายสบายเลยครับ ปลูก มันเป็นพืชที่ปลูกง่ายครับพี่น้องครับ ง่ายสำหรับคนเฮ็ดง่ายเนาะอันเฮ็ดยากก็ยากคือเก่าล่ะครับ เราทำเป็นอาชีพเนาะพี่น้อง ถ้าถุงละ ถ้ากิโลละสิบบาทนี่ถือว่าอยู่ได้ กิโลละหกเจ็ดบาทก็ถือว่าอยู่ได้คือเก่าครับพี่น้องครับบ่มีอิหยังยาก เพราะว่าเราขายเทื่อหนึ่งนี่รอบหนึ่งเราขายได้เป็นเทื่อละสิบยี่สิบตันสามสิบตันเนาะ ก็ยังพออยู่ได้อยู่ครับพี่น้อง เลยครับ เดี๋ยวไปใส่ก็มีแต่หมากครับพี่น้อง หมากดกแฮงครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจให้ อัพ Channel ครับเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเบิ่งวิธีการฉีดยาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ